สวัสดีค่ะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามเข้ามาว่าถ้าพาสปอร์ตหมดอายุแล้ว หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่มีวีซ่าไปทำการต่ออายุพาสปอร์ตแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่มเนี่ย บัญชีเกาหลีจะยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะคำตอบค่ะคำตอบก็คือยังใช้ทำรายการในเกาหลีได้อยู่นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะโอนเงินกลับไทยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอนผ่านบัญชี Easy One หรือจะโอนผ่านแอปพลิเคชันของเรา หรือไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นสื่อกลางการโอนเงินแอปพลิเคชันอื่นๆก็ตามนะคะ แล้วก็การที่ยังใช้ทำรายการได้ในประเทศเกาหลีเนี่ยนะคะ แต่หากว่าทำรายการผิดพลาด เช่น กดรหัสผิดเกินกำหนด หรือว่าโอนเงินผิดบัญชี หรืออะไรก็ตามที่เป็นการผิดพลาด แล้วเราจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยใช้พาสปอร์ตนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะ เพราะว่าพาสปอร์ตของเราหมดอายุแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ การจองคิวต่ออายุพาสปอร์ตที่กงสุลไทยนะคะ ก็ไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ สามารถเข้าไปจองคิวได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเช็คคิวของตัวเองได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของกงสุลไทยนะคะ หากใครไม่ทราบ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์กงสุลไทยไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากแอปพลิเคชัน E9pay Thailand ของเราไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็จะมีอัปเดตมาให้ตลอดเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Facebook Page นะคะ E9pay Thailand แล้วก็ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ หากทุกคนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือจะเป็นที่เพจ Facebook E9pay Thailand นะคะ สวัสดีค่ะ